สวัสดีครับผมกี้เองนะครับผมในวันนี้นะครับผมเราจะมาทำการแนะนำสิ่งสำคัญให้กับเพื่อนๆอย่างหนึ่งนะครับผมปกตินะครับผมเราจะทำการเลือกซื้อกระเบื้องในรูปแบบของลวดลายสีสันความสวยงามเป็นหลักกันใช่ไหมครับผมแต่จริงๆแล้วนะครับผมการเลือกซื้อกระเบื้องนะครับผมมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมนั่นก็คือค่า R นะครับผมสำหรับในหัวข้อวันนี้นะครับผมเราจะมาแนะนำกันว่าค่า R คืออะไรกันครับสำหรับค่า R นะครับผมถ้าให้พูดง่ายๆนะผมก็คือค่าความหยาบของกระเบื้องนั่นเองนะครับผมโดยค่าความหยาบของกระเบื้องนี้จะมีตั้งแต่ R9 ถึง R13 นะครับผมโดยค่า R พวกเนี้ยผมจะบอกได้อย่างหนึ่งนะครับผมว่ามันสามารถใช้ได้แตกต่างกันนะครับผมแตกต่างในที่นี้คือแตกต่างแต่ละพื้นที่นะครับผมอย่างเช่น R9 กระเบื้องผิวระดับ R9 เนี่ยเป็นผิวที่ระดับต่ำสุดนะครับผมสามารถปูได้ในห้องแบบทั่วไปที่ไม่มีการเปียกของน้ำหรือสิ่งที่ทำให้ลื่นนะครับผมเช่นห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องโถงเป็นต้นนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นกระเบื้อง R10 R10 เนี่ยจะสามารถปูในพื้นที่ที่มีน้ำเปียกได้แต่ต้องเปียกแบบไม่เยอะนะครับผมอย่างเช่นห้องน้ำที่เอาไว้ทำธุระส่วนตัวเบาๆเช่นห้องปัสสาวะเป็นต้นนะครับผมถัดมานะผมจะเป็นค่า R11 นะครับผมค่า R11 เนี่ยจะเหมาะใช้สำหรับในห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำมากๆเลยเพราะว่าค่า R11 เนี่ยจะมีค่าความหยาบของกระเบื้องค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วก็สามารถใช้ในพื้นที่ที่มีความเปียกและที่แบบ มีน้ำเอ่งนองตลอดเวลาเนี่ย R11 จะใช้ได้ดีนะผมเพราะมันจะทำให้เราสัญจรไปไหนมาเนี่ยแทบไม่ลื่น 100% เลยนะครับผมมั่นใจได้เลยว่ามันไม่ลื่นแน่ๆนะครับผมถัดมานะผมจะเป็น R12 นะครับผม R12 เนี่ยจะถูกอัปเกรดขึ้นมาก็คือมีความหยาบค่อนข้างมากมากกว่า R11 แต่การใช้เนี่ยจะอยู่ในบริเวณภายนอกบ้านเช่นโรงจอดรถเป็นต้นนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็น R13 R13 เนี่ยจะมีค่าความหยาบของกระเบื้องสูงมากเลยนะครับผมเพราะว่าการใช้ R13 เนี่ยจะแนะนำไปในพื้นที่ที่มีความชันสูงๆมีค่าความมันความลื่นสูงๆใน R13 เนี่ยจะสามารถใช้งานได้ดีนะครับผมสำหรับในหัวข้อในวันนี้นะผมการแนะนำค่า R ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวความรู้แบบนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และแชร์ให้ด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างยิ่งเลยนะครับผมในคลิปหน้าจะเป็นหัวข้ออะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ